ให้โอลิฟค่ะ
อะไร อะไรบ๊า
เดี๋ยวค่อยดูมันร้องนะ
เดี๋ยวเราซื้อไอ้ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ฟองน้ำเหรอ
ถังน้ำอ่ะไม่เอามาให้มันแช่เลยดีกว่า
อ๋อ แค่นี้มันยังร้องจะตายเดี๋ยวจะให้แช่น้ำ
เฮ้ยมันชอบอ่ะโอลิฟชอบใช่ไหมลูก
แป๊บหนึ่งอะชอบสักพักร้อง
นั่งนั่งนั่ง มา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  โอเคไป
หางมันอะ
เดี๋ยว
ฟอกเยอะๆเลย
อะไร
พุง หูเหอ
มาลูกมามาเทให้ป้า
เยอะ ท้องมันน่ะสกปรก
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ว้าวอย่าพึ่งขาอย่าพึ่งเดี๋ยวมันเปียกลูก
เอาวางไว้ก่อนลูก วางไว้ก่อน
<laughs>
รู้ไหมว่าตัวเหม็นเนี่ย
เริ่มแล้วเริ่มสั่นแล้ว ฟองสบู่ค่ะ
เดี๋ยวลูกอย่าพึ่ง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 
เอ้ยอย่าพึ่งสายอย่าพึ่งค่ะลูก
ป้ายังไม่เสร็จเลยถือก่อนถือก่อน
เอานี่มาเอาออกมาก่อน เฮ้ยเปียกตัวเองแล้วเนี่ยโอ้ตาย <laughs> สาว สาวอยากเล่นน้ำเหรอ
แป๊บนึงลูกแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ป้าจะเสร็จละป้าจะเสร็จละเดี๋ยวจะล้างละ
อุ้ย
เดี๋ยวเสร็จแล้วลูก
ป้ากระบวนไหลแล้ว
มามามา
เดี๋ยวอย่าพึ่งลูกอย่าพึ่ง
แล้วค่ะ
เอาปลามาแล้วเอาปลามาแล้ว เอาปลามาแล้วนู่นเอาปลามาแล้ว นู่นเอาปลามาสิเอาปลาไปไหนมาหาสิ เด็กไม่ลูกไม่ไม่นั่ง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 
เนี่ยร้องแล้วร้องแล้วร้องแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรพ่อล้างตัวไง แป๊บนึงลูกแป๊บนึงแป๊บนึง ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
หนาว
เดี๋ยว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
หัวมันนะ
จะเสร็จแล้วนี่อันนี้
โอเค สะอาด สลัดได้ไม่เป็นไร
ฉันได้เกลือกัน
เหม็นมากเลยใช่ไหมลูก เหม็นไหมโอลิฟเหม็นไหม
ไอ้ต้นเหม็น
โอเค
ไปแล้วถูคอมันนะเนี่ย
แล้วลูก บว
คอมันหายดำเปล่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ไหวแล้วร้องแล้วงีดงีดแล้ว
ไปไหน
<laughs>
เราเปิดเลย เลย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 
โอเค แม่ไปปิดน้ำให้หน่อย โอเค มาโอลิฟเสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะ
โอเค
โอเค
พอ เช็ด สลัดก่อนสะบัดก่อน
เดี๋ยวนะ
อย่าเพิ่งไป
เอ๊ะอันนี้ผ้าเช็ดใช่ไหม
เออ มันแขวนอยู่
ลูกไปไปไปลูกไป
สามมาค่ะมาลูกมา กีต้ามาค่ะ มาแล้ว ตาก็เปียกไปหมดเลยอะลูก เช็ดโอลีฟเปล่า โอลีฟหนาว
เสร็จแล้วลูก
อันนี้มันหนาว
เนี่ยนะ
น้ำเหลืองอยู่ป้ายังไม่ได้เช็ดยังไม่ได้ต้องซักเลย โอ้ยเช็ดแป๊บเดียวเปียกอะ อยู่ข้างบนนะไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาโอลิฟนั่งลูกนั่งนั่งนั่งโอเคดีนั่ง
เอาหลุดแล้วโซ่
ได้ดึงขาละ
เช็ดข้างในหูมันอะ
โอ้สะอาดมากเลยข้างใน โอเค เสร็จแล้ว อ่ะนอนเล่นก่อน